ค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอดีมื้อนี้ไปตลาดแล้วไปพ้อฮวกเนาะค่ะ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดหมกฮวก อันนี้น่าจะเป็นฮวกเลี้ยงเนาะค่ะ น่าจะบ่แม่นฮวกธรรมชาติดอก เพราะว่ามันตัวใหญ่ใหญ่แหม ก็มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหมกฮวกสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะค่ะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมใบตองเนาะค่ะ ใบตองที่ใช้มื้อนี้น่ะจะเป็นใบตองแช่แข็งเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ในเมืองอะมันหาใบตองยาก ก็เลยเอามาแต่บ้าน เอามาแช่แข็งไว้แต่โดนล่ะค่ะ ใบตองแช่แข็งเอาออกมาจากตู้เย็นมันก็คือใบตองสดสดเลยเดะค่ะพี่น้อง สีก็ยังเขียวคือเก่าอยู่ แล้วก็อ่อนนิ่ม พอดีพอดีแบบบ่ต้องเอาไปลนไฟเอาไปหยังอะค่ะ แค่ทิ้งไว้ให้มันนิ่มซื่อซื่อ โดยรวมก็โอเคค่ะ ก็ถือว่าคล้ายคลึงกับใบตองสดเลยเดะค่ะ พอเอาออกมาจากตู้เย็นแล้ว ปล่อยให้เพิ่นละลาย ให้เพิ่นเซาแข็งแล้ว มันก็คือใบตองสดค่ะ สีก็ยังเขียวอยู่ แล้วก็บ่ขาดบ่แตกค่ะพี่น้อง บ่ต้องเอาไปลนไฟนำเด้อยามใช้น่ะ ค่ะ สำหรับวัตถุดิบในการเฮ็ดหมกฮวกอะ สิขาดฮวกไปบ่ได้เนาะค่ะ วัตถุดิบหลักเลยก็คือฮวกค่ะ ใบผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีบักพริกค่ะ บักพริกที่เป็นลูกโดด แล้วก็ตะไคร้ หอมแดง พริกที่เอามาตำใส่เครื่องแกงเนาะค่ะ มีปลาร้าแล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีใบตองที่เราเตรียมไว้ล่ะค่ะ พอเราเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราสิไปตำเครื่องแกงกันเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ซอยตะไคร้ลงไปค่ะ ซอยซอยซอย บ่ต้องซอยละเอียดเด้อค่ะ แล้วก็ตำตำตำให้มันพอหยาบหยาบนิดหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงลงไปโขลกโขลกโขลกให้มันพอหยาบหยาบคือกัน จากนั้นก็ใส่บักพริกลงไปโขลกโขลกโขลกค่ะ ให้มันพอหยาบหยาบนี่ล่ะ บ่ต้องตำแหลกหลายค่ะพี่น้อง หรือผู้ใดมักแหลกก็ตำแหลกก็ได้เด้อค่ะ บ่มีสูตรตายตัวเนาะในการเฮ็ดอาหาร พอเราตำเครื่องแกงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็สิเอาเครื่องแกงที่เราตำไว้มาปรุงใส่กับฮวกเราเนาะค่ะ ก็ตักเครื่องแกงใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เอาเกลือมาใส่เนาะค่ะ ทีนี้ก็ใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ปลาร้านี่ก็อย่าใส่หลายเด้อ เดี๋ยวมันสิเค็ม ตักบ่ทันใจก็เทโลดค่ะพี่น้อง จากนั้นก็คนคนคนให้มันเข้ากันค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ใส่พริกลูกโดดลงไป แล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไป ที่จริงผักอีตู่จะเด็ดแล้วก็ไปรองตรงใบตองก็ได้ค่ะ บ่ต้องเอามาคลุกรวมกันก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าเจ้าของช่องมักแบบเอามาคลุกซะก่อน แต่ว่าตอนตักห่อมันก็สิยากนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งกันว่ามันยากจั่งใด ค่ะ ก็เด็ดผักอีตู่ใส่ลงไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ให้มันเบิดเลย ใส่หลายหลายก็ได้ค่ะ เพราะว่าผักอีตู่ใส่ไปหลายหลายเดี๋ยวมันก็ยุบค่ะพี่น้อง ตอนมันถูกความร้อนเนาะ ผักอีตู่มันก็สิยุบ เนี่ยค่ะ พอใส่แล้วก็คนอีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็เอามาห่อค่ะ ใบตองที่เราเตรียมไว้เช็ดทำความสะอาดก่อนเด้อค่ะ ตอนที่มันละลายแล้ว ตอนที่มันนิ่มแล้วอะค่ะ แล้วก็เอามาวางห่อค่ะ อันนี้ใส่ไปสามชั้นเลยค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็ เอา อ่า วัตถุดิบที่เราคนรวมกันไว้แล้วอะค่ะ มาตักลงในห่อค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้องบอกแล้วว่าคันเอามาคลุกรวมกันมันสิตักยาก เพราะว่าเจ้าของช่องใช้ช้อนน้อยตักแหม มันก็เลยตักยากนิดหนึ่งค่ะ ล่ะ เราก็เอาตักผักอีตู่ลงไปรองข้างล่างค่ะ แล้วก็ค่อยเอาตัวฮวกเนาะ ค้างข้างเทิง มันจะได้หอมหอมเวลามันถูกความร้อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ตักลงไป แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้น่าจะได้หมกหนึ่งพอดีค่ะ ค่ะ พอตักใส่แล้วเรียบร้อยเราก็มาห่อค่ะ ก็บ่มีหยังยากค่ะ การห่อก็ตุ้มมันเข้าไปแล้วก็ ตรงไอ้ท้ายหัวมันน่ะค่ะ ก็บีบบีบบีบเข้ามา แล้วก็ใส่เป็นพับขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมจั่งซี้อะค่ะ นี่ล่ะ เฮ็ดเทิงสองทางให้มันคือกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้เป็นหมกหนึ่งแล้ว จากนั้นก็เอาไม้จิ้มฟันค่ะ เดี๋ยวเอาไม้จิ้มฟันมากัดเนาะค่ะนี่ ให้มันอยู่ ให้ อ่า หมกฮวกเราบ่เปิดออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าเวลาปกติถ้าเราห่อเสร็จแล้วอะ ปกติเพิ่นสิเอาไปย่างไฟอ่อนอ่อนแม่นบ่คะ เทิงเตาถ่าน แต่ว่าเจ้าของช่องนี่อยู่ในเมืองเนาะค่ะ มันบ่สามารถก่อไฟได้ ก็เลยใช้วิธีการกึ่งต้มกึ่งนึ่ง สิว่านึ่งก็บ่แม่นค่ะ เพราะมันเป็นการเอาลบ เอาไปลงในหม้อน้ำเดือดอะ แถวบ้านเจ้าของช่องจะเอิ้นว่าการหมกหม้อเนาะค่ะ ก็เอาไปใส่ลงในหม้อจั่งซั้นล่ะ จนน้ำมันระเหยไปหมดอะค่ะ มันก็จะสุกพอดี แต่ว่าต้องระวังหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวหม้อสิไหม้ ทีนี้พอมันสุกแล้วก็ เอามาวางลง ในถ้วยในจานที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวสิมาไขให้เบิ่งค่ะว่าข้างในตอนสุกแล้วมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ ร้อนแหน่นิดหนึ่งเด้อค่ะ นี่มาเบิ่งค่ะหน้าตาข้างในมันสิเป็นตากินบ่ สิกินได้บ่น้อพี่น้อง โอ้ สุกงามเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง แต่น้ำหลายไปหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำในหม้อมันเข้าไปอะค่ะ ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หมกฮวกค่ะ หมกฮวก นี่ค่ะ มีข้าวเหนียวร้อนร้อน แล้วก็มีหมกฮวกของเรานี่ค่ะ นี่เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อั่น ขออภัยเด้อผู้ใดย้าน มันก็เป็นตาย้านอยู่แหน่จักหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ ไอ้ เคยกินก็สิรู้ รู้ว่ามันแซ่บแรงเด้อค่ะ หมกฮวกนี่ เดี๋ยวนี้หากินยากเดะค่ะ ฮวกธรรมชาติบ้านเราบ่มีแล้วเนาะ นี่ค่ะ เอาข้าวเหนียวร้อนร้อนมาคุ้ย อื้อ เป็นตาแซ่บบ่คะ อื้อ บ่ได้กินให้เห็นหน้าให้เบิ่งเนาะ <laughs> อย่ามาอยากเห็นหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ร้ายแรงแรงก็บ่ค่อยอยากออกกล้องปานใด เอาเป็นว่าถ่ายแนวกินยั่วยั่วไปซะก่อนเนาะค่ะ นี่เบิ่งเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บบ่